ZTV.
Hyundai ปีนี้เนี่ยเรามีรถมาจัดแสดงด้วยกัน 3 รุ่นในบูธเรา ซึ่งเรามีส่วนผสมระหว่างรถใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ ก็คือ Santa Fe ข้างๆ ผมนี้นะครับ คันนี้ราคา 1,849,000 บาท แต่ในงานเรามีดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% 48 เดือน ประกันชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับ คันนี้เป็นรถ HEV เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นได้ทั้งความแรงและความประหยัด ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นรถ D segment ไซส์ใหญ่นะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งครับ เรายังมีรถอีก 2 รุ่นครับ ที่เรานำมาโชว์ในงาน เป็นรถที่เราจัดโปรโมชั่นแรง ๆ เลย คันแรกก็คือ Hyundai Staria ตัวพรีเมียมนะครับ คันนี้เป็นสีเทาพิเศษ ซึ่งราคาอยู่ที่ 2,399,000 บาท แต่ได้ดอกเบี้ย 0% 48 เดือน พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีเช่นเดียวกัน แต่ที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือผมนี้นะครับ ก็คือ Stargazer Smart 6 ตัวนี้เป็น Black Roof ด้วย เมื่อก่อนถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ราคา 909,000 บาท แต่ในงานสุดพิเศษเลยครับ ส่วนลดให้ทันที 150,000 บาท แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับรถคันนี้หรือราคาแค่ประมาณ 750,000 เท่านั้น แล้วยังมีพิเศษอีกคันหนึ่งนะครับ คือ IONIQ 5 สามารถเข้ามาลองทดลองนั่งกันได้ จะได้ดูว่า IONIQ 5 นั่งสบายขนาดไหน ใครที่สนใจนะครับ Hyundai กับรถหลากรุ่นของเรานะครับ สามารถเข้ามาชมได้ในงาน Fast Auto Show ที่ BITEC รีบเข้ามาครับ มาจับจองเป็นเจ้าของกัน สวัสดีครับ